สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนาเมษนะคะท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ ชาวราศีเมษทุกท่านคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างและหากท่านกำลังรอคอยสิ่งใดอยู่ท่านจะได้มาหรือไม่ซึ่งสิ่งนั้นมารับฟังกันเลยนะคะโดยภาพรวมนะคะชาวราศีเมษดวงชะตาของท่านดีขึ้นท่านจะมีข่าวดีมีเรื่องคาดไม่ถึงเกิดขึ้นค่ะทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินนะคะแต่ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามอย่าได้ประมาท ให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาในช่วงเดือนนี้ทีนี้ หากท่านจะต้องตัดสินใจอะไรก็ตามก็ต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบอย่าตัดสินใจเร็วจนเกินไปค่ะ เรามาเจาะลึกเรื่องการงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรก ช่วงนี้ท่านดวงการงานเปิดมีข่าวดีๆด้านการงานเกิดขึ้นมีดวงได้ทำงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆมีดวงได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ งานในความรับผิดชอบของท่านจะเพิ่มมากขึ้นนะคะการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างค่ะท่านมีดวงได้ช่วยเหลืองานของคนอื่นหรือว่าจะต้องรับผิดชอบงานของคนอื่นชั่วคราวและสำหรับท่านใดที่ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำนะคะท่านจะได้ทำงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำในช่วงเดือนนี้ค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะนี่ก็นับว่าสำคัญไม่น้อยช่วงเดือนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือดีท่านจะผลักดันส่งเสริมชาวราศีเมษด้วยการมอบหมายงานที่มีความสำคัญให้ท่านได้รับผิดชอบและหากติดขัดมีปัญหาก็จะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะบางท่านจะมีคนหนุนหลังหรือว่า support ออกทุนให้ แต่เหนื่อยหน่อยนะคะเพราะว่าท่านจะต้องทำอะไรที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันช่วงนี้ผลงานของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นคนจับจ้องผู้หลักผู้ใหญ่จะเรียกใช้งานท่านบ่อยกว่าคนอื่นในที่ทำงานการงานของท่านเองก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นและสามารถคาดหวังได้นะคะเป็นเดือนของท่านแล้วจริงๆค่ะชาวราศีเมษท่านจะมีข่าวดีมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานจะได้พบปะกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นจะมีการติดต่อกับคนอื่นๆบ่อยขึ้นช่วงนี้ท่านความคิดลื่นไหลไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้นนะคะ หากท่านทำได้ก็ให้ลงมือทำค่ะ หรือหากท่านอยากจะทำอะไรก็ตามให้ท่านนั้นเริ่มลงมือทำได้เลยนะคะ โอกาสที่ท่านจะทำสำเร็จมีสูง ขอเพียงท่านตั้งใจทำไม่มีอะไรที่ท่านจะทำไม่สำเร็จ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป อยากทำอะไรขอให้ท่านเริ่มลงมือทำและในช่วงเดือนนี้เหนื่อยหน่อยนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ เพราะว่างานของท่านจะเพิ่มมากขึ้น จะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามา มีดวงได้ทำงานที่ท่านไม่อยากทำแต่ว่าไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ เพราะว่าเป็นงานเกรงใจ ปัญหาที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้จะจบลงหรือไม่ก็ท่านจะค้นพบทางแก้ทางออกค่ะ รวมไปถึงงานที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมานะคะ ท่านก็จะทำสำเร็จในช่วงเดือนนี้ด้วยเช่นเดียวกัน หากรับเหมาก็จะส่งงานสำเร็จสมมุตินะคะ และท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ service งานบริการต่างๆ ช่วงนี้ งานดีเงินดี แต่ว่าเหนื่อยพอสมควร มีเสน่ห์คนรักและเมตตา มีดวงได้ทำงานที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำด้วยนะคะ หากท่านใดที่ทำมาค้าขายท่านจะขายดีค่ะ ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่ม ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังคนให้มากๆนะคะ อย่าได้ประมาทคนโดยเด็ดขาด ระมัดระวังศัตรูในที่ทำงาน หรือว่าในสายงานที่ท่านทำ มีคนอิจฉาจ้องที่จะทำลายชื่อเสียง หาทางริเครดิตใส่ร้าย ท่านไม่ได้พูดเขาจะหาว่าท่านพูด ท่านไม่ได้ทำเขาจะหาว่าท่านทำ จะทำอะไรก็ตามให้ท่านละเอียดรอบคอบและรัดกุม แต่หากได้ยินคำพูดที่ไม่ดี คำพูดที่บั่นทอนจิตใจก็อย่าได้ใส่ใจ เพราะเป็นแค่เสียงนกเสียงกานะคะ เขาไม่สามารถแค่คำคนไม่สามารถเพิ่มเงินในบัญชีของท่านได้ และเขาเองก็ไม่สามารถทำอะไรท่านได้เลย ได้แต่พูดทำให้ท่านเจ็บช้ำน้ำใจเท่านั้นเองนะคะ ปากมีเสน่ห์พูดจาน่าเชื่อถือค่ะ มีข่าวดีจากการเจรจาต่อรอง แก้ไขกับปัญหาได้ ปัญหายาเปิดไอเดียดี สิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้กลับได้มานะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้ดวงการเงินเปิด ท่านจะมีข่าวดีด้านการเงิน มีโชคลาภ มีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ไม่คิดว่าคาดไม่ถึงว่าจะได้กลับได้เงินนั้นมา ที่สำคัญนะคะ ปากมีเสน่ห์พูดเรื่องเงินได้เงินพูดเรื่องงานได้งาน เอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็จะสำเร็จด้วย ช่วงนี้บางท่านจะมีข่าวดีจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์นะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนซื้อมาขายไปสำเร็จ ซื้อถูกก็มีโอกาสขายได้ราคาแพง ช่วงนี้หากท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เตรียมซ้อมคำพูดให้ดีๆ แล้วเข้าไปพูดคุยนะคะ จะสำเร็จนั่นเองค่ะหรือแม้แต่หากท่านจะตัดสินใจอะไรก็ตาม ให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบอย่าตัดสินใจเพราะอารมณ์ชั่ววูบโดยเด็ดขาดและอย่าตัดสินใจเร็วจนเกินไปคิดทบทวนแล้วค่อยตัดสินใจการเงินของท่านดีขึ้นค่ะหมุนเงินได้คล่องขึ้น โดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขายนักลงทุน คนที่ทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปนะคะการเงิน จะเข้ามาดีค่ะมีดวงได้ผลกำไรพิเศษจะมีเรื่องราวน่าชื่นอกชื่นใจเกิดขึ้นกับท่านและหากท่านคาดหวังสิ่งใดท่านก็จะได้มาการเงินท่านสามารถคาดหวังได้หากติดขัดมีปัญหาท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support จะมีคนให้ท่าน ช่วงนี้จะมีเหตุการณ์ให้ท่านนะคะได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างซึ่งไม่ใช่เงินที่ท่านได้รับเป็นประจำปากให้โชคให้ลาภท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้นด้วยและหากตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตามท่านจะได้ซื้อมีกำลังในการผ่อนชำระหนี้สินดีขึ้นมีเงินนำไปใช้จ่ายในส่วนที่ท่านจำเป็นที่จะต้องจ่ายท่านจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะเอาละค่ะมาที่รายจ่ายของท่านกันบ้างช่วงนี้รายจ่ายของท่านมักจะหมดเงินไปกับเรื่องราวภายในบ้านค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุคคลภายในบ้านบางคนจะเพิ่มขึ้นนะคะและท่านมีดวงหมดเงินไปกับสุขภาพและการเดินทาง หมดเงินไปกับการพบปะผู้คนสิ่งของบางอย่างไม่คิดว่าจะได้ซื้อกลับได้ซื้อ แต่ว่าหากท่านอยากได้อะไรสุดท้ายแล้วท่านจะได้ซื้อมาแน่นอนแต่ขอเตือนนิดนึงนะคะช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายนิดนึงเพราะว่าจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามานั่นเองค่ะและเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่สามารถแก้ไขได้หากติดขัดมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้นะคะแต่อย่าใจร้อนให้ท่านค่อยๆคิดค่อยๆแก้เมื่อท่านมีสติท่านก็จะพบทางแก้ไข ใจร้อนไม่ดีค่ะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้แทนที่จะได้กลับเสียหายแต่ขอบอกให้ท่านคลายความวิตกกังวลใจนะคะช่วงเดือนนี้ท่านจะไม่มีคำว่าย่ำแย่ หรือ จะไม่มีคำว่าเงินขาดมือแน่นอนท่านจะมีเงินใช้จ่ายคล่องมือมากขึ้นแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะไม่มีอะไรทำร้ายท่านได้เลยท่านจะได้สัมผัสกับคำว่าอัศจรรย์น่าเหลือเชื่อทั้งเรื่องของการงานและการเงินคนรักและเมตตา ถามว่าท่านสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะแต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะที่สำคัญโชคลาภจากตรงนี้ไม่ได้มีกันทุกคนเคล็ดลับของชาวราศีเมษในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้หากท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามให้ท่านพูดคุยด้วยตัวท่านเองและขอให้ท่านวางแผนการใช้คำพูดให้ดีๆก่อนที่ท่านจะเข้าไปพูดคุยในเรื่องนั้นๆนะคะขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ